ทราย สก็อตได้การ์ดสุดซึ้งจากแอร์ ANA อ่านแล้วซึ้งใจ เรื่องราวสุดอบอุ่นใจ เมื่อทราย สก็อตนักอนุรักษ์ทะเลไทยเผยโมเมนต์ประทับใจระหว่างเดินทางไปญี่ปุ่น เจ้าตัวได้รับการ์ดพิเศษจากแอร์โฮสเตสสายการบิน ANA ในการ์ดมีข้อความขอบคุณจากหัวใจถึงทรายแปลเป็นไทยว่า ถึงคุณทราย สก็อต ในนามของชาวไทยที่รักความงดงามของแผ่นดินไทย ขอขอบคุณจากใจจริงสำหรับการทุ่มเทอย่างสุดหัวใจของคุณ ในการปกป้องสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติของประเทศไทย ความพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและความรักในธรรมชาติของคุณ ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาปะการัง มหาสมุทรและธรรมชาติของเราเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบ และความสามัคคีที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในหมู่พวกเราทุกคน พวกเรารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับผลกระทบเชิงบวกที่คุณได้สร้างขึ้น ในการปกป้องสมบัติทางธรรมชาติของประเทศเรา เพื่อคนรุ่นหลังในอนาคต และขอขอบคุณที่เลือกใช้สายการบิน ANA เราหวังว่าคุณจะมีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้